สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry ค่ะวันนี้ก็จะเห็นว่าจอร์จมาแบบว่าเอ้ยโชว์ผิวนะแกอะไรอย่างนี้นะคะคือจริงๆวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสบู่นั่นเองนะคะก็จะเป็นสบู่สำหรับผิวกายนะคะมีชื่อว่า soapie-opera นั่นเองนะคะจริงๆ นี่ค่ะอยู่ในถุงนี้นะคะคือทางแบรนด์แบบว่าเขาส่งมาให้ใช้เยอะมาก ก็จริงๆจะบอกว่าเปิดใช้ไปแล้วล่ะ2ก้อนนะคะก็วันนี้ก็เลยอยากจะ หยิบสบู่ตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะซึ่งสบู่ soapie-opera เนี่ยก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะคะคือเขาเป็นสบู่สูตรโบราณนะคะแล้วก็เขาเคลมไว้ว่า สบู่ทุกก้อนของเขาเนี่ยทุกขั้นตอนเลยเนี่ยผลิตด้วยมือก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า handmade แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า original มากเลยนะคะคือเขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยเป็นส่วนผสมที่สกัดมาจากธรรมชาตินะคะเน้นพวกน้ำมันจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เขาบอกว่ามั่นใจได้เลยนะคะว่าสบู่ของเขาเนี่ยคืออ่อนโยนใช้แล้วเนี่ยไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่มีสิวที่หลังตามตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเคลมไว้เลยแล้วก็เขาฝากมาบอกด้วยนะคะว่าท้าพิสูจน์นะคะว่าใครที่มีสิวที่หลังเนี่ยรับรองว่าใช้ตัวนี้แล้วหายแน่นอนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูสบู่กันเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะโชว์แพ็กเกจให้ดูกันก่อนนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะก็อย่างที่เห็นค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นสบู่ก้อนนะคะแล้วก็แพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นกระดาษนะคะห่อไว้นะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเขาก็จะมีแบบว่าเป็นกลิ่นของเขาไปนะคะเดี๋ยวจะขอแนะนำก่อนว่ามันมีกลิ่นอะไรบ้างซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่า สบู่ soapie-opera เนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆก็จะมีทั้งสบู่ก้อนแล้วก็มีทั้งที่เป็นสบู่เหลวด้วยนะคะก็จะมีหลายแบบใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะเดี๋ยวจะทิ้งเว็บไซต์ให้ทีหลังนะคะกลิ่นหอมก็จะมีแบบ Vanilla Kisses อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นวานิลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรอะ Comfort Therapy Lime นะคะก็จะเป็นกลิ่น มะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีกลิ่น jasmine นะคะแล้วก็อันนี้อะไรอะเป็นพีชนะคะมีลาเวนเดอร์นะคะสีม่วงตัวนี้นะคะแล้วก็ อันนี้เป็นมิ้นท์กับ sesame นะคะเป็นกลิ่นมิ้นท์ผสมกับกลิ่น งานะคะเอ้ยอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวจะต้องลองเปิดใช้ละแล้วก็2กลิ่นที่จะเปิดใช้ไปแล้วนะคะก็จะมี Wild Cherry Bark นะคะก็จะบอกว่ากลิ่น Cherry Bark เนี่ยเป็นเปลือกของต้นเชอรี่ป่านะคะกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เขาบอกว่าขายดีที่สุดนะคะจะก็เลยลองเปิดใช้ดูแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งจะเป็นกลิ่น This is Bulgarian Rose นะคะเป็นกลิ่นดอกกุหลาบนั่นเองดอกกุหลาบบัลแกเรียนนะคะ จะบอกว่าตัวกลิ่นไวน์เชอรี่เนี่ยที่เขาบอกว่าขายดีนะคะเป็นเพราะว่าเขาสกัดมาจากเปลือกของต้นเชอรี่ป่านะคะแล้วก็เขาบอกว่าต้นเชอรี่ป่าเนี่ยเป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็มีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสด้วยนะคะเราก็จะเปิดแพ็กเกจให้ดูนะคะข้างในอันนี้เดี๋ยวเปิดตัว mint sesame ให้ดูแล้วกันนะคะก็ตัวนี้นะคะ วิธีเปิดก็เนี่ยค่ะแกะออกมาปกติเลยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยววันนี้อาบตัวเซซามิละกันเพราะว่า ไหนๆก็เปิดออกมาใช้ละนี่ค่ะ ตัวเซซามินะคะข้างในของเขาเป็นก้อนสีขาว สีขาวเหลืองๆนะคะ กลิ่นหอมคือจะบอกว่า สบู่ของ Soapie-opera นะคะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นสูตรโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบ ไม่ได้เป็นกลิ่นปรุงแต่งอะคือจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนสบู่โบราณอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกลิ่นแบบหอมหอมอ่อนๆคือจะไม่ได้แบบว่ามาน้ำหอมมาแน่นเต็มฉุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปั๊มนะคะว่าเป็น soapie-opera นะคะแล้วก็จะมีรูปมงกุฎอยู่ตรงนี้ค่ะ Hello ก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในห้องน้ำกันนะคะก็ไหนๆก็รีวิวแล้วเนาะวันนี้เราก็เลยจะมาถูสบู่บนแขนให้ดูเลยนะคะก็จริงๆกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่น bark cherry นะคะเป็น เปลือกต้นเชอรี่ที่จะบอกว่าเปิดใช้ไปแล้วนะคะสภาพมันก็เลยจะแบบว่าเยินๆนิดนึงนะคะอาจจะไม่สวยแล้วเนาะแต่ว่าก็อยากจะมาถูให้ดูว่า ตอนใช้เนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตล้างแขนก่อนนะคะ โอเคค่ะก็เหมือนกับทั่วไปนะคะอย่างเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยเราก็จะแบบว่าทำให้ตัวเปียกก่อนเนาะแล้วก็ใช้สบู่เนี่ยค่ะถูไปเลยถูแบบนี้เลยนะคะจริงๆแล้วแต่ความชอบนะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่า ชอบที่จะใช้คู่กับตัวที่เป็น ฟองน้ำหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นใยขัดตัวค่ะก็คือก็สามารถใช้ควบคู่กันได้นะคะนี่ค่ะก็จะเห็นว่าก็จะมีฟองระดับหนึ่งเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้กับอย่างที่บอกใช้กับใยขัดตัวนะคะแบบนี้ขออนุญาตมันเปียกนิดนึงนะคะ ส่วนมากจะชอบใช้กับอีตัวที่เป็นใยแบบนี้ค่ะเพราะว่าเวลาใช้แล้วเนี่ยฟองมันจะเยอะมากเลยค่ะคือเหมือนกับว่ามันช่วยตีฟองได้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นว่าแบบเอ้ยมันมีฟองเยอะนะคะก็จะถูลงไปเลยนะคะอันนี้ขออนุญาตถูแค่แขนนะคะไม่กล้าจริงๆจะบอกว่า จะให้อาบน้ำให้ดูเลยก็ได้นะแต่แบบอายนะคะโอเคนี่ค่ะเห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าใช้กับอีตัวที่เป็น ใยขัดตัวแบบนี้มันก็จะแบบว่าตีฟองได้เยอะกว่านะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะล้างออกให้ดูละแล้วก็เรามาดูกันว่าหลังจากที่อาบตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยผิวเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ร้อน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ล้างออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ คือจะบอกว่า เขาเป็นสบู่สูตรโบราณที่อ่อนโยนจริงๆนะ แล้วก็อย่างที่เขาเคลมไว้นะคะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำมันจากธรรมชาติเนี่ย มันก็เลยทำให้สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือหลังล้างแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ แต่ความรู้สึกคือมันสะอาดจริงๆ อย่างใครที่แบบว่าเป็นสิวที่หลังเนี่ยแนะนำเลยนะ คือแบบว่าอยากจะให้ลองเพราะว่าคือเขาเอาพวกแบบคราบสกปรกคือชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปได้ดีค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังล้างแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแบบผิวนุ่มอยู่นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆติดตัวนะคะ อย่างที่บอกว่ากลิ่นของเขาจะไม่ได้แบบว่า แรงหรือว่าฉุนอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นออกแนวแบบสบู่สูตรโบราณอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับสบู่ก้อนของ Soapie-opera นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 350 บาทค่ะ ปริมาณ 100 กรัมนะคะ หลังจากที่เปิดใช้แล้วเนี่ยก็สามารถอยู่ได้นานถึง 2 ปีเลยนะคะ คือจริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดใช้จริงๆเนี่ยเดือนหนึ่งก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้ง www ไว้ให้นะคะ ก็คือเขา จำหน่ายในช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.soapyopera.com นะคะ หรือว่า Facebook soapie-opera ค่ะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยกับสบู่ soapie-opera ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย